คุณกนกกรบอกว่าสวัสดีนะคะภูทันนะคะภูทันนะคะสวัสดีค่ะนะคะ เข้าไปดูหลังบ้านบ้านบ้านพี่เปิดกี่โมงคะพี่สุดใจ เปิดบ้านกี่โมงคะ คุณเจริญชัยก็ตอบกับคุณยายนอนนาบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับนะคะคุณยายนอนนานะคะ มั่นคงนะคะ เอ่อนะคะ อยากผ่านหกหมื่นนาทีนะคะดูที่เป็นยังไงบ้างนะคะ ผ่านหกหมื่นนาทีหาวันนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้โห เออ ก็บอกถึงบอกว่าบ้านเพื่อนก็ก็ไม่ได้เข้าวันนี้ก็ไปไปเคลียร์เอกสารให้จบๆก่อน ขอบคุณฮะดวงตานะคะคุณน้องคะ ทักทายเพื่อนได้นะคะน้อง นะคะเดี๋ยวว่าตอนเย็นว่างๆเดี๋ยวเข้าไปหานะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า กินได้ตลอดนะคะ น้ำพริกเนี่ยค่ะแล้วก็ เอ่อน้ำพริกผัก คุณน้องเอ่อคนพี่สมคิดก็บอกว่าน้ำยำน้ำลำไยคนแก้วค่ะอาจารย์เหรอคะคุณนายนะคะน้ำเอ่อเข้ามาทักทายได้นะคะพี่นะ <laughs> มีงานก็บอกด้วยนะ ช่วงนี้งานน้อยมาก เดี๋ยวพี่ต้อยเดี๋ยววันจะไปหาเพลงพรหมลิขิตมาให้นะโอ้ยวันนี้มีเพื่อนมาสองคนเลยอะ มีเพื่อนมาสองคนเลยเลขาก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ได้มารู้จักกับคุณพี่หลวงเพราะว่าคุณพี่หลวงก็เป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็เป็นที่แบบว่าขอให้ผ่าน นะคะโอ้ไม่ผ่านนี่เหนื่อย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 นะคะ นายคุณนายนะคะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เออนะคะ วันชิมแล้วค่ะลองชิมแล้ววันรู้สึกว่านะคะดื่มยันเช้าเลยนะคะ จริงหรือเปล่านะคะพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ไม่หนาวถึงสามเอ่อหกโมงเช้านะคะเออใช่ใช่เปิดหกโมงเช้า อ่าคุณย่านายอาจารย์ก็ มีความรู้นะคะมีความรู้แล้วก็สามารถจะพาน้องๆไปถึงฝั่งให้ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะทุกอย่างนะคะคุณกนกกรบอกอ๋อจ้ารอบอลสีสายชนได้ได้ค่ะน้องนะคะคุณพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยเดี๋ยววันจะไปหาเพลงพรหมลิขิตมาให้นะโอ้ยวันนี้มีเพื่อนมาสองคนเลยอะ มีเพื่อนมาสองคนเลย ดาวร่วงค่ะดาวดาวดาวตกค่ะดาวฝนดาวตกนะคะเป็นฝนดาวตกนะคะ ทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกว่า มีผู้นำแล้วก็คือเหมือนกับว่า มีคนคอยดูคอยแบบว่า หนึ่งมัดนะหนึ่งมัด บอกว่าไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว นะคะ ก็มาวันให้วันก็ จับไม้จับมือนะคะผ่านไปได้นะคะก็จับ กอดกอดกันนะคะเพื่อนในบ้านก็มีหลายคนนะคะที่ยังไม่ผ่านนะคะ สมุทรปราการก็มีท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวเยอะใช่ไหมคะ นะคะคุณน้ำเพชรบอกว่าสวัสดีค่ะคุณวันกินข้าวหรือยังยังไม่ได้ทานข้าวเลยคุณพี่เอ๋ยนะคะคุณพี่น้ำเพชรก็อย่างเงี้ยมีงานก็เลยไม่ได้ไม่ได้เปิดบ้านพอไม่เปิดบ้านเนี่ยก็คือ เอ่อ นาทีก็ลดลงลดลงลดลงแล้วก็ลงร้องไม่ถูกค่ะคุณพุทธ <laughs> อยากจะร้องร้องไม่ถูก ขอบคุณ นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ส่งดาวให้วันนะคะ น้ำใจ จริงแล้วการการไป วัดก็ทิพย์นะคะ ได้เวลาเดินทางแล้วจ้าได้ค่ะพี่ดีเจกับน้องวันด้วยนะเอ่อใกล้จบเอ่อ มีช่องว่างนะคะวันนี้นะคะเราก็จะต้องเริ่มดำเนินการเราก็ต้องช่วยกันพัฒนาช่วยกันนะคะแล้วก็มองดูแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเก่งด้วย นะคะก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้รู้จักกันนะคะคุณพุทธด้วยนะคะที่ได้รู้จักกัน นะคะ เอ่อพล พลเอ่อคุณโส พลตรีจ้านะคะ คุณนันทวันก็บอกว่าสวัสดีคุณแต้มเนาะใจหลงแวงสวัสดีค่ะนะคะที่ได้รู้จักกันนะคะเป็นเป็น นะคะ ดาว ดาวล่วงดาวล่วง <laughs> ดาวดีนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะไข่เจียวทอดปลาทูโอ้โหน่ากินมากเลยพี่ น้ำพริกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าอร่อยค่ะนะคะนะคะแต่ว่าเพราะเอามาอยู่ตรงนี้ก็เลยได้รู้จักกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะ อ่ะ ไอ้อันนั้นพูดได้หรือเปล่า ลูกสะอึกใส่น้ำพริกขอโทษนะคะถ้าบางครั้งบางคราวก็ยังไม่เอ่อ ช่วงนี้เขาคนเอ่อช่วงนี้เพื่อนๆผ่านกันไปหมดแล้ว ให้กำลังใจกันนะคะเราก็จะได้มีความรู้สึกที่เอ่อดีๆนะคะแล้วก็เอ่อมีความรู้สึกสนิทสนมมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นลูกนกเป็นต้นนะคะเป็นต้นแล้วก็มีฝาสีน้ำ สีน้ำตาลสีสีน้ำแบบว่าไม่ใช่สีน้ำตาลมันเป็นสีม่วงม่วงอะค่ะม่วงอ่อนๆนะสโนไวท์ วันนี้เป็นวันมิตรภาพดีๆจ้าชนแก้วชนแก้วนะคะสามสี่คนชนแก้วกันนะคะชนแก้วต้อยทานข้าวอะไรนะคะเมื่อกี้ไม่ได้บอกวันเลย คุณพี่สุธาพรหรือพี่ต้อยนะคะบอกว่าสวัสดีคุณสุดใจนะคะนะคะ นะคะคุณยายนนนาก็ ผ่านไปนานมากแล้วนะคะคุณนาคุณยายคุณยายก็ตอนนี้มีอะไร ขอบคุณพี่บอลทิพย์มากเลยนะคะเดี๋ยววันเดินไปส่งนะคะพี่บอลทิพย์นะคะช่วงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะมีฝนนะคะก็เดี๋ยวจะกาแฟในวงด้วยนะคะโอ้ยนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ คนชอบกาแฟก็ทานกาแฟไปนะคะคนที่ชอบน้ำลำไยก็กอมงานช่วงช่วงนี้หน่อย อืม คือเราว่าที่ไปลงสุราษฎร์ไปลงแรงถ้าวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แล้วก็เป็นเลขาด้วยของพี่หลวงนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ ชมน้องวันไปทักทายที่บ้านนะพี่นะ เข้าไปหากันนะคะต้องเราก็ต้องจับไม้จับมือกันไปนะคะ พี่สุจิตาอู่เสือไปยังครับเพื่อนนะคะยังไม่ทานข้าวเลยนะคะยังไม่ทานข้าวนะคะวันนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะกินน้ำพริกอะไรนะคะมีน้ำพริกกับคุณนายคุณนายก็บอกว่าสวัสดีคุณคำแบนมูลสายมีเอ่อสวัสดีมีความสุขค่ะนะคะคุณแม่คำแบนก็ชอบชอบค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ยมืดแล้วอะ มืดมืดไวเอ่อก็มีในบ้านพี่ก็ตอนนี้ที่ยังอยู่ก็คุณแต้มนะคะคุณแต้มก็ ทำงานอยู่ที่ฮ่องกงนะคะเปิดบ้านอยู่ที่หกโมงเช้านะคะ พี่นึกว่าผ่านแล้วยังค่ะพี่ยังไม่ผ่านนะคะยังไม่ผ่านเลยนะคะ อาจารย์ก็เก่งมากๆนะคะคุณพี่หลวงเนี่ยก็คุณเจริญชัยก็ผ่านแล้วคุณทอเอ่อคุณยายนอนนาก็ผ่านแล้วคุณยายนอนนาช่วงนั้นผ่านนะคะผ่านคุณโสภานะคะ นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะนั่งฟังก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะขอบคุณนะพี่นะคะว่างค่อยค่อยคอมเมนต์ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเวลาทานข้าวนะคะต้องทานให้อร่อยครึ่ง ก็เมื่อก่อนพอพอบ่ายครึ่งมันต้องไปหาพี่แล้วนะ แบบนั้นเลยค่ะแบบเหมือนเหมือนพี่เลยอ่ะ หายไปนะแล้วก็ลดทีนี้ก็ลดไปเรื่อยๆนะคะก่อนมันก็เข้าบ้านคุณสาไอ้คุณนันทวันทุกครั้งเลยเพราะว่าจะจดตารางเวลาไว้นะคะแต่ว่าช่วงหลังไม่ได้เข้าเลยนะคะ นะคะเอาแว่นตามาใส่นะคะเอาแว่นตามาใส่ <laughs> แว่นตาพอดีเอ่อ ขอบคุณสามดวงตานะคะคุณย่านายอาจารย์มาหรือยังคะนะคะคุณยายนนนาบอกว่าสวัสดีคุณเจริญนาทีเยอะไหมคะยังยังเหลือเยอะไหมคะ พี่เปิดบ้านตอนกี่โมงนะคะ ตีห้าใช่ไหม โอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ แล้วค่อยคุยหลังบ้านครับนะคะ สวัสดีครับนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณนะคะใช่ไหมคะ นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจบ้านวันนะคะ คุณแต้มบอกว่าสวัสดีกลับก่อนทิพย์ก็ทานข้าวหรือยังคะมาถึงแล้วนะคะทานข้าวหรือยังคะ หรือว่าจะทานข้าวบ้านวันดีไหมคะ ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณย่าน้อยทานข้าวหรือยังคะนาฬิกานาฬิกามันหมุนช้ามากเลยนะคะของพี่นะคะอืมตอนนี้ของวันอ่ะมันมันเหมือนมีอุปสรรคอะพี่ นะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่นะคะที่เข้ามาอยู่กับวันนะตั้งนานเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ